สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE Farm นะคะ วันนี้เราออเดอร์เก้าอี้ไม้หินอ่อนโมเดิร์นนะคะ มาจากร้านปองคุณเฟอร์นิเจอร์ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นชุดเก้าอี้แปดตัว ชุดละเท่าไหร่นะ สามพัน
ครับ
สามพัน สามพันสี่ร้อย
กว่านี่ครับ
ค่ะ สามพันกว่าๆนี่แหละ <laughs> น้องแพ็คมาดีมากเลย กันกระแทกนี่ มีการกระแทกอะไรเรียบร้อย แล้วก็มาลงตรงนี้หน้าฟาร์มนะคะ หน้าบริเวณฟาร์ม เอาไว้ชมนกชมไม้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีพนักงานมาตัดใบข้าวไปให้วัวด้วยนะคะ นี่ไงทีมงานตัดใบข้าวไปให้วัว ใครอยากได้ต้นข้าวต้นหญ้ามาตัดเอาเลยนะคะ ที่ PARADEE FARM ค่ะ ฟรีนะคะ ฟรี นี่ค่ะ เราตัดเพื่อให้ข้าวงอกมาใหม่นะคะ แล้วก็จะไม่มีหญ้า นี่ค่ะ ชุดเก้าอี้แปดที่นั่งนี่ค่ะ เออ ติดติด โอ้ยกออกก่อนก็ได้ อืม พื้นไม่เสมอไม่ได้ปรับพื้น โอเค ชุดเก้าอี้แปดที่นั่งนี่ค่ะ ราคานี้เป็นราคาหน้าโรงงานเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่ม ส่งฟรีนะคะ มีค่าขนส่งด้วยเหรอ ไม่มีนะ ถูกไหม
ครับ
ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้เก้าอี้หินอ่อนโมเดิร์นแบบนี้นะคะ โทรซื้อได้ตามเบอร์ไหนเบอร์นี้เหรอ
ครับเบอร์นี่แหละครับ
นี่เบอร์หลังเสื้อเลยนะคะ นี่ ชื่ออะไรนะ ปองคุณเฟอร์นิเจอร์ จำหน่ายโต๊ะหินอ่อนตู้เตียงเครื่องครัว โอ้ จำหน่ายหลายอย่างเลย มี Facebook ด้วยนะ พี่เข้าปั้นน้องเข้ากล้อง นี่ค่ะ อันนี้ไว้ที่นั่งจิบกาแฟนะคะ ชุดแปดที่นั่ง